การเดินทางที่แสนยาวนานและล้ำค่าบนเว็บไซต์ blendedplay.com เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า Lucky Farm ฟาร์มแห่งความโชคดี ไปเรียนรู้กันนะครับ ซีรีส์พัฒนาการสอนส่งท้ายปี blendedplay.com เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และยินดีต้อนรับเป็นพิเศษเลยสำหรับคุณครูที่ติดตาม BlendedPlay มาตั้งแต่ตอนที่ 1 มาจนถึงตอนสุดท้ายนี้นะครับ ปรบมือให้เลยครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเกมสุดท้ายที่ชื่อว่า Lucky Farm จะเป็นเกมที่ช่วยเสริมสร้างความสนุกสนาน รอยยิ้มเสียงหัวเราะ Active Learning ในห้องเรียนของคุณครูทุกท่านเองได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันในคลิปนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปเรียนรู้เหมือนเช่นเคย และจะเป็นแบบนี้ตลอดไปกับคำที่ว่า กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ส่งท้ายกันเลยครับ เมื่อเราเข้ามายังหน้าเว็บแล้วนะครับ เราก็จะเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ นี่เป็นเกมที่ 7 แล้วที่เขียนไว้ว่า Lucky Farm กด Play Now 1 ครั้งนะครับ ระบบก็จะ loading นะครับตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 100% นะครับ หลังจากนั้นก็จะเปิดหน้าตาของเกมที่กราฟิกค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ไปดูกันนะครับ loading อยู่นะครับ นี่เลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็จะกด New Game 1 ครั้งนะครับ หลังจากที่กด New Game แล้วครับ แน่นอนการตั้งค่ากติกาและวิธีการเล่นไปเรียนรู้กันครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเกม Sushi Takeover กับ Lucky Farm เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างมีกลไกของเกมที่น่าสนใจมากๆ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่ซ้ำกับเกมอื่นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลอง 2 เกมนี้เป็นพิเศษ ส่วนเกมอื่นๆเนี่ยก็อยากให้ลองเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับการตั้งค่าของเกม Lucky Farm ก่อนนะครับ การตั้งค่านะครับตอนเริ่มเกมเนี่ยคุณครูก็จะเลือกสีสำหรับแต่ละทีมนะครับ ความพิเศษของเกมเกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถเล่นสูงสุดได้ถึง 10 ทีมเลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับขนาดของคำถามก็คือเล็กจะเป็น 10 คำถามนะครับ กลางนะครับหรือว่ามีเดียมเนี่ยจะเป็น 15 คำถาม และขนาดใหญ่นะครับจะเป็น 20 คำถาม การเล่นเกมนะครับก็จะสามารถทำได้ 2 แบบคือป้อนคำถามลงไปในเกม และแยกคำถามไว้ข้างนอกหรือถามปากเปล่าก็ได้นะครับ นี่เป็นกฎกติกาและการตั้งค่า ในส่วนต่อไปนะครับ การเล่นเกมมีขั้นตอนหรือมีวิธีการดังต่อไปนี้ ซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ มีกลยุทธ์มีวิธีการที่สลับซับซ้อนพอสมควร และเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีเอกลักษณ์จริงๆนะครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ ทีมเลือกไก่หรือไข่นะครับ โดยการลากสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับที่เป็นสีประจำทีม ไปวางในช่องที่เลือก เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่2นะครับ คุณครูกดปุ่ม Ready นะครับ เพื่อถามคำถาม แล้วนักเรียนก็ตอบคำถามนะครับ ข้อที่3นะครับ ทีมไหนตอบถูกครูกดเครื่องหมายถูก ทีมไหนตอบผิด ครูกดเครื่องหมายผิดนะครับ ข้อที่4นะครับ คุณครูกดปุ่ม Let find out นะครับ เพื่อที่จะทำการเหมือนยืนยันนะครับว่าสิ่งที่นักเรียนตอบถูกหรือผิดเนี่ย ก็จะเปิดนะครับขึ้นมาว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังไข่หรือสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังแม่ไก่ที่กำลังฟักเนี่ยคืออะไรนะครับ ความสนุกสนานอยู่ตรงนี้เองครับ ทีมเนี่ยอาจจะได้คะแนนหรือไม่ได้คะแนนก็ได้ ไข่ที่มีเลข 10เนี่ยถ้าเกิดตอบถูกนะครับ จะได้ 10 คะแนนแน่นอน แต่ความสนุกอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่ว่าไก่ที่กำลังฟักเนี่ยนะครับ ไก่นะครับ แม่ไก่ที่กำลังฟักเนี่ยอาจจะเป็นไข่ทองคำที่มีคะแนนถึง 30 คะแนนก็ได้ คือไม่มีใครรู้นะครับ เพราะกำลังฟักอยู่ หรือว่างเปล่าไม่มีคะแนนหรือ0คะแนนก็เป็นไปได้ นี่คือความสนุกที่ซ่อนอยู่ของเกมเกมนี้นะครับ และถ้าเกิดนะครับทีมสะสมลูกไก่ครบ 3 ตัว อันนี้จะรับไปเลย 10 คะแนนเช่นกันนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ทีมที่มีคะแนนมากที่สุดตอนจบเกม จะเป็น the winner หรือผู้ชนะนั่นเอง นี่ก็คือการตั้งค่ากฎกติกาและวิธีการเล่นเกมเกมนี้ให้สนุกสนานและยอดเยี่ยมนะครับ ต่อไปเราไปใส่ข้อคำถามและทดลองเล่นเกมเกมนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะกด next ไปพร้อมๆกันนะครับ หลังจากที่กด next แล้วนะครับ ก็จะมาสู่ในส่วนของเกม setting นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้ว number of team เนี่ยสูงสุดได้ถึง 10 ทีมเลยนะครับสำหรับเกมนี้ แต่ว่าผมจะขออนุญาตเลือกเป็นแค่ 2 ทีมเท่านั้นนะครับ แล้วในส่วนของ size of the group นะครับ ผมจะเลือกเป็น small นะครับ ก็คือขนาดเล็กเป็น 10 ข้อคำถาม question display on screen นะครับ จะเปิดเป็น yes ไว้แล้วกด submit นะครับ หลังจากนั้นก็จะขออนุญาตกรอกคำถามที่เป็นตัวอย่างเหมือนเช่นเคยนะครับ แต่เน้นย้ำเป็นครั้งที่100 ล้านนะครับว่าไม่ว่าคุณครูจะสอนวิชาอะไรเนื้อหาอะไรระดับชั้นใดก็ตามก็สามารถที่จะนำเกมเกมนี้นะครับไปใช้งานได้เพียงแค่สร้างเนื้อหาให้เป็นแบบฉบับของตนเองง่ายๆเลยนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่ใส่นะครับ question and answer นะครับคำถามและคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการตรวจสอบดูนะครับว่าครบหรือเปล่า ถูกต้องหรือไม่นะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม submit นะครับ เราก็จะเลือกนะครับสีให้กับทีมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ในที่นี้ผมจะกำหนดเป็นทีมที่ 1 แล้วก็ทีมที่ 2 เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็จะขออนุญาตเลือกเป็นสีเขียวแล้วก็สี เหลืองนะครับ เดี๋ยวหาสีเหลืองก่อนนะครับ โอเค ในลักษณะแบบนี้แล้วก็กดปุ่ม submit เราก็จะได้เกมในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นเกมจนจบเกมกันนะครับ หลังจากที่เราเปิดเกมแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาของเกมเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีทีมอยู่ 2 ทีมด้วยกันนะครับ เป็นทีมตัวอย่างตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับข้างบนเนี่ยจะมีคำภาษาอังกฤษที่เขียนว่า dash each team on the meaty on a meaty นะครับ chicken or the egg นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วครับตามกติกาเนี่ยเราสามารถที่จะลากสีนะครับมาใส่ตรงนี้ได้ นะครับ ซึ่งไม่มีใครรู้นะครับว่าแม่ไก่ที่กำลังฟักอยู่เนี่ยจะออกมาเป็นอะไร อาจจะออกมาเป็นลูกไก่ตัวหนึ่ง หรืออาจจะออกมาเป็นไข่ทองคำที่ได้ 30 คะแนน หรือจะไม่มีอะไรเลยเป็นความว่างเปล่าเป็น0คะแนน ในกรณีที่เป็นแม่ไก่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไข่นะครับที่เห็นว่านะครับมีไข่ 3 ฟอง แล้วก็มีเหรียญ10 อยู่เนี่ยแบบนี้ถ้าเกิดตอบถูกก็จะได้ 10 คะแนนไปเลย แต่ความสนุกก็อยู่ตรงที่ว่านะครับ เรา นะครับจะเลือก 10 คะแนนแน่ๆ ถ้าเกิดตอบถูกได้ หรือเราจะเสี่ยงโชคว่า เราเลือกแม่ไก่ที่กำลังฟักอยู่ แต่อาจจะได้เป็น 10 ก็ได้ อาจจะเป็น 30 ก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้ นี่คือความสนุกของเกมนะครับ สมมุติว่าในข้อที่1นะครับผมจะเลือกเป็น อันนี้ก่อนนะครับ ก็คือเลือกไปในส่วนของ ไข่นะครับ แล้วถ้าเกิดตอบถูกก็จะได้ 10 คะแนนแน่นอนนะครับ พอวางสีเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่ม ready เลย 10บวก10 นะครับ อันนี้ก็จะต้องตอบคำถามนะครับ ในส่วนของการ์ดเคส ในส่วนของกระดาษ A4 หรือว่าไบบอร์ดเล็กนะครับ เมื่อตอบเสร็จแล้วก็กดเฉลยเลย นี่นะครับ ถ้าเกิดทีมที่ 1 ตอบถูกก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูก ทีมที่ 2 ตอบถูกก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูก แล้วกดปุ่มข้างล่างที่เขียนว่า let find out นะครับ กดคลิก นี่นะครับก็จะได้ 10 คะแนนนะครับ แต่เห็นไหมครับว่าอันอื่นๆที่เราไม่ได้เลือกเนี่ย มีทั้ง 20 มีทั้ง 0 นะครับ แล้วก็มีไข่ทองคำที่เป็น 30 ในลักษณะแบบนี้ด้วย เดี๋ยวลองดู next question นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะลองเลือกอันนี้บ้างนะครับ อันนี้นะ ลองใส่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ลองใส่ตรงนี้นะครับ กด ready เลยนะครับ สมมุติว่าตอบถูกนะ ทั้ง 2 ทีมนะครับ ทีมสีเขียวเลือกแม่ไก่มุมบนซ้าย ทีมสีเหลืองเลือกแม่ไก่ด้านขวานะครับ ในแถวตรงกลางลองดูนะครับ โอ้ยนะครับ ชีวิต <laughs> แต่ก็ยังดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้เป็นศูนย์เนี่ย ก็จะได้ลูกไก่มาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วในกติกา ถ้าสะสมลูกไก่ครบ 3 ตัว ก็จะได้ 10 คะแนนนะครับ ไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้นนะ โอเคนะครับ ไปต่อนะ โอเค ผมจะขอเลือกอันเดิมนะครับ คิดว่าน่าจะมีอะไรที่แตกต่างบ้างแหละนะครับ กดเลยดิ answer ถูกนะครับ โอเค ไป เอาอีกแล้ว ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ถือว่าดวงไม่ค่อยดี แต่ก็ไปต่อนะครับ โอเค มาลองเปลี่ยนอันบ้างนะครับ ลองเป็นอันนี้กับอันนี้บ้าง นะครับ ready นะครับ ตอบถูก มาถูกนะ โอเคนะครับ ไปดูได้อะไรบ้าง เย้นะครับ ทีมสีเขียวได้ไข่ทองคำนะครับ ได้ไข่ทองคำได้ 30 คะแนน ส่วนทีมสีเหลืองไม่ได้อะไรเลยนะครับ เป็นศูนย์แต่ก็ได้ลูกไก่ไปสะสมตัวหนึ่งพอครบ 3 ตัวแล้วก็จะได้ 10 คะแนนในลักษณะแบบนี้เพิ่มเข้ามานะครับ โอเค ลองไปต่อนะ ผมจะขออนุญาตไปต่อนะครับ เล่นให้จบนะครับ มาดูกันนะครับ โอเค สมมุติตอบถูก ไป
2,000 years later.
นะครับ ชีวิตยังคงวนเวียนอยู่กับศูนย์นะครับ โอเค ไปต่อนะครับ โอเค ผมจะขอลองเลือกเปลี่ยนใหม่บ้างนะครับ สมมุติว่าตอบถูกทั้งคู่นะ หลังจากที่เล่นจบแล้วนะครับ ก็จะขึ้น the winner หรือทีมที่ชนะในลักษณะแบบนี้ ซึ่งในที่นี้ก็เป็นทีมที่ 1 นะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับว่าเกมเกมนี้เนี่ย นอกจากจะต้องอาศัยความรู้แล้วนะครับ ยังต้องอาศัยดวงดีในการเล่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือความสนุกสนาน ความแตกต่าง และความยอดเยี่ยมของเกมที่ชื่อว่า Lucky Farm นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นซีรีส์ส่งท้ายปี 2022 ของ Teachdent Share ไปพร้อมๆกับทุกท่านนะครับ เย้ จบแล้วนะครับ 9 ตอนเต็มๆด้วยกันกับนะครับเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งเว็บไซต์ประจำปีนี้ก็คือ blendedplay.com นะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ อย่างแรกเลยก็อยากจะเชิญชวนสมัครสมาชิก และอย่างที่ 2 คือเชิญชวนสร้าง และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ก็คือการนำเกมเกมนี้หรือในทุกๆเกมไปใช้ เพื่อเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนให้สนุกสนาน เพิ่มรอยยิ้ม เพิ่มเสียงหัวเราะ และเสริม Active Learning ในแบบฉบับของคุณครูทุกท่านเองนะครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านติดตามคลิปของ Teachdent Share มาถึงตอนนี้แล้ว ถ้าเกิดยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคอนเทนต์ดีๆของ Teachdent Share นะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อยังเหลืออีก 2-3 วันนะครับ ไม่ใช่ละ เหลืออีกประมาณ 1 สัปดาห์ จะจบปีนี้แล้วจะมีคลิปอะไรมาให้รับชมบ้าง และแอบกระซิบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าปีหน้าปี 2023 หรือ 2566 Teachdent Share ก็ยังจะทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะพาไปสร้างสื่อสร้างเกมเทคนิคการสอนวิธีการสมัยใหม่ในการพัฒนาการเรียนการสอนของทุกท่านเองให้ดีขึ้นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ Teachdent Share ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมไปสมัครสร้างและนำไปใช้กันนะครับ นักเรียนรออยู่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ขอบใจกับทุกแชร์ ถ้าจะให้ดีแน่ๆฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ